กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะ และตอนนี้เราก็อยู่กับ ROV กับการแข่งขันของเราผู้เล่นระดับสูงกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราเทความสนใจไปให้ทางฝั่ง ทีมสีน้ำเงินก็คือข้างบนนะ ที่เล่นทางฝั่งของโลไลออนนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าโลไลออนไอ meta นี้เนี่ยมันติดอันดับที่เท่าไหร่ แต่สำหรับในความคิดของผมนะ ตอนที่ผมเคยเจอจากแบบว่า ในการแข่งขันแบบโหมด rank ก็คือเจอประมาณครั้งสองครั้งเองมั้ง ผมว่าโลไลออน meta นี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้คือจากแบบว่าที่เห็น เปิดมาก็โลไลออนก็โดนทั้งskill ของยอนแล้วก็ โดน poke ไปเล็กๆน้อยๆ อย่างเงี้ยครับตรงนี้ เขาก็เอา wave creep มาก่อนเนาะเพราะว่า ยังไม่ถึงเวล2คงไม่อยากจะเปิด fight อะไรกันมากมาย แล้วยอนก็ poke ไปเรื่อยๆฮะ เล่นสลัมเบอร์นี่ HP นี่ต่ำกว่า50เลยทีเดียว แล้วข้างบนนี้ฮะ เอ๊ะเข้าลึกเกินไปหรือเปล่านะเวเลส ดูท่าน่าจะไม่รอดนะครับเนี่ย ลึกเกินไปอย่างนี้ก็เรียบร้อยไปก่อนฮะ โดน first blood ไปกันเลยทีเดียว เซเนียลเข้ามากันป้อมแทนนะครับ แต่ว่ามา3อย่างนี้จะกันไหวหรือเปล่า ส่วนทางด้านล่างก็1-1กันไปก่อน ทางยอนกับราวิลนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าจะโดนโถมหรือเปล่าเอ่ยยอนมากัน3หนีทันไหมหนีทันนะฟิกออกไปแล้วฮะ มูลาดก็เหมือนท่าทางจะดักเวเลสอยู่ฮะ จะเกิดไฟกันไหมเอ่ย จะโป๊กกันนาน จะใส่ก็ใส่กันเลยฮะเดี๋ยวไม่หนุก <laughs> โดนโป๊กไปก่อนฮะทางฝั่งของโรเลออนโอ้โหโดนคู่ด้วย ยังไงฮะโอ้โดนฟิลเดอร์ซันของยอนอีก ยังไงครับเนี่ย เอาผีขายไอติมมาแล้วผมจำไม่ได้นะไอตัวนี้ชื่ออะไรแต่ผมเรียกว่าผีขายไอติม คือแม่งแบบวาร์ปมาทีไรนี่มหายนะเกิดมันจะต้องมีสักคนตายแน่นอน สำหรับผมนะไอตัวนั้นน่ะไอทางฝั่งป่าของทีมสีแดงนี่ผมว่ามันได้แรงมากเลยนะจากประสบการณ์ที่เคยโดน อุ้ยแล้วนาคอสปัดไปทางฝั่งของอิลูเมีย จะได้มังกรไหมเอ่ย เวเลสดักอยู่ฮะ บูลาดออกกันนะ ไหนครับตรงนี้ เรียบร้อยฮะทางฝั่งทีมสีแดงได้มังกรไปฮะ โอ้ยยอนนี่ก็แม่นเหลือเกิน โป๊กแต่ละทีนี่ ถึงกับต้องถอยมาฮิวกันทีเดียว แล้วข้างบนยังไงฮะ ยังไงฮะไหวไหมฮะ support อย่างเซเนียลเจอกับเวเลส ไม่น่าจะไหวนะครับแต่ว่าเข้าลึกเกินไปอย่างนี้ก็เหมือนจะเรียบร้อยฮะ เข้าลึกเป็นเหตุสังเกตได้แหมออกมาลึกทีไรนี่โดนคิวตลอดเลยนะทางฝั่งของเวเลส ตรงนี้ก็ poke กันไปฮะ โอ้แล้วก็โดน Feel the Sun ของยอนปาดหน้าเข้ามาโดนโลไอออนอีกโอ้โห เรียกว่าสาหัสสากันแล้วลัมเบอร์เข้ามาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย ดูเหมือนจะเกิดไฟฮะแต่ว่าลัมเบอร์เข้าลึกเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวว่าจะโดนป่าไดแล้ว ถ้าไดเมื่อกี้ได้ก็ไม่น่ารอดนะแล้วทางฝั่งตรงนี้เหมือนว่าจะมีการแย่งชิงทางด้านของ Dark Slayer กันอยู่นะฮะ เข้ามาครับจะตกเป็นของใครครับตกเป็นทางฝั่งของทีมสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินได้ไปนะแล้วก็ได้ kill ด้วย และยังไงครับเวเรส ไม่ได้ kill ฮะ แล้วตรงฝั่งตรงนี้ก็ โรไลออนก็โดนไดไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ไล่ที่ไปได้แล้วเวเลสออกมาอย่างนี้นี่ยังไงครับเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ใครจะได้ kill ฮะ โอ้ ได้ kill อยู่ฮะ เรียบร้อยฮะก็แลกๆกันไปฮะ ยังไงครับตรงนี้ลัมเบอร์จะรอดไหม รอดไหมเอ่ย โอ้นาคอสเข้ามาได้แต่ว่าไม่รอดนะฮะ ยังไงเซเนียลจะหนีพ้นไหม กลางโล่ทันแล้วก็กระโดดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมูลาดเข้ามาเสียบแทนครับตรงนี้ แหม่ ตึงจริงๆและดูเหมือนว่ายังจะไม่แยกย้ายฮะโดนกันไปก่อน มูลาดจะออกทันไหมฮะ ออกทันนะ มีเล่นไล่ไม่ทันนะเมื่อกี้ แหม่ เหมือนสองคนนี้เขาจะไปเคลียร์ใจกันที่เวฟบนหรือเปล่าฮะตรงนี้ ปาดักไปก่อนนะหนึ่งที แล้วก็ถอยกลับมาแค่โซนเฉยๆ แต่เหมือนถ้าจะมีไฟหรือเปล่าฮะ ตรงทางนี้และข้างบน และข้างบนยังไงครับ ข้างล่างนี่ยังไงเอ่ยราวิว นี่เกือบตายฮะ ตรงนี้พอวีเลสลงไปนอนป้อมก็ลงไปกองกับพื้นเหมือนกันฮะแหม แล้วยังไงครับรู้สึกเหมือนว่าทางฝั่งสีแดงจะโดนอันตีราวิลทำให้เสียอาการเล็กน้อยฮะ แต่ก็โดนไล่ไปได้ครับเพราะว่าเซเนียลก็โดดลงมาช่วยทัน ตรงนี้ยังไงครับเนี่ยโอ้ย มูหลานนี่ก็ใจเด็ดเหมือนกันนะเนี่ย ดูท่าทางจะโดนโซนป้อมแล้วก็เสียป้อมไปนะเพราะว่าทางฝั่งสีน้ำเงินไปอออยู่ตรงกลางมากเกินไป ลัมเบอร์เป็น sup ก็จริงนะครับ sup tank แต่ว่ามาออตรงนี้คนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากแบบว่ายืนดู นะ และทางฝั่งของทีมสีแดงก็ได้มังกรไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ยังไงครับตรงนี้เหมือนจะได้คิวหรือเปล่า มีการแย่งยัน red buff มาตรงนี้ และเรียบร้อยครับนางอิลูเบียโดนนาคอสไดเข้าไปถึงก็ลงไปนอนกอง และยังไงครับมูลาดก็ไปได้โรเลออนได้เช่นเดียวกันครับผม mage แลก mage ครับจังหวะนี้ เซเนียลขึ้นไปดัน wave creep ครับผม เพื่อสร้างความได้เปรียบ ยังไงเลยและตรงนี้ก็โอ้ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะ นาคอสโดนได้ทีเดียวถึงกับหายกันเลยทีเดียว ยังไงครับปาบอกถอยก่อนถอยก่อนเซเนียล ดูท่าทางทีมสีแดงนี่ถ้าจะแบบว่าทำแต้มมาได้ดีนะคือป้อมก็ บาดเจ็บไปเล็กน้อยแล้วก็ได้ป้อมของทางฝั่งสีน้ำเงินไปเยอะกันเลยทีเดียวนะแล้วก็เวทป่าไปมากพอสมควรครับ ดูได้จากทางฝั่งของการเงินนี่โอ้ยห่างกันพอสมควรเลยนะ แต่ต้องมาดูนะว่าใครจะเสียเชิงมากกว่ากัน ในระดับแรงพวกนี้เนี่ยคือถ้าเสียเชิงกันไปเพียงแค่นิดเดียวนี่ก็ตัดสินว่าแพ้ชนะกันได้เลยนะ อย่างผมนี่ตอนเล่นไอ้ขึ้นแพลตินัมมาใหม่ๆก็ เจอเหตุการณ์นี้เหมือนกันทำกินลูกเกมมาดีตอนแรกตอนหลังนี่เข้า teamfight พลาดทีเดียวนี่แพ้เลยทีเดียว ตรงนี้จะมีการเกิด fight เอาป้อมหรือเปล่าฮะมูลาเข้ามาโป๊ก ช่วงนี้โทรศัพท์ผมก็จะแหลกๆหน่อยนะ ขออภัยพอดีว่าเครื่องไม่แรง ย้อนกลับไปเคลียร์ wave creep ฮะจังหวะนี้ ได้ buff แล้วก็ได้ wave creep มาจาก Dark Slayer ก็ต้องใช้คุ้มๆหน่อย แต่ตรงนี้ยังไงฮะมูลาดโป๊กหลอก ยังไงฮะตรงนี้จะเกิดไฟหรือเปล่า ยังฮะ แหม่โป๊กดีซะจนนาคอนนี่ต้องกระโดดกลับบ้านไปทีเดียวและข้างล่างตรงนี้ผมลัมเบอร์กันป้อมอยู่คนเดียว เพื่อนจะมาซ้อนทันหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยวีเลสโอ้ยเกือบได้คิวฮะ เกือบไป แต่ตรงนี้มัวแต่ไปพากันแบบว่าไล่อิลูเมียที่อยู่ข้างล่างกับเซเนียลฮะเลยทำให้เสียป้อมกลางเป็นที่เรียบร้อย แต่ตรงนี้ยังไงครับเนี่ยเรียบร้อยฮะเซเนียลได้คิวลัมเบอร์ไหม และทางฝั่งของทีมสีแดงก็ได้ Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยฮะ ดูเหมือนว่ารูปเกมเนี่ยถ้าจะเทมาทางฝั่งของ ทีมสีแดงเยอะแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองดูให้จบเกมก่อนนะ คือมันมีเซอร์ไพรส์แน่นอน และเซเนียลก็มาเจาะป้อมล่างได้ไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ ดูจากสถานการณ์เกมตอนนี้นี่สีแดงนี่ชนะ 100% แน่นอนนะผมนะ โอ้โหโรไลออนโดนมูลาดได้ไปฮะ เกือบไป ทางฝั่งทีมสีแดงก็เปิดทางมังกรฮะ ทางฝั่งสีน้ำเงินจะรู้หรือเปล่า แหมยอนนี่แม่นจริงๆฮะเข้าหน้าลัมเบอร์ไปเลยทีเดียวเมื่อกี้นี้ และตรงนี้ยังไงครับเวเลสที่ออกมาลึกๆแบบนี้ก็โดนปาดไปก่อนฮะ ยังไงมูลาจะหนีทันไหม หนีทันนะโดนอีกแล้วครับลัมเบอร์สวยจริงๆนะ แม่ เก็บทุกเม็ดโดนทุกดอกของยอนจริงๆฮะใช้ skill ไม่เสียเปล่าเลย และทางฝั่งทีมสีแดงเรียก Dark Slayer ออกมาแล้วนะครับผมนะที่เลนกลาง ถ้าผมสังเกตตอนนี้เนี่ยคือโลไลออนนี่ ยังดูไม่น่ากลัวเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่การออกของหรือว่าตัวมันโดน nerf มาจนแบบกากจนไม่ค่อยจะมีอะไรเลยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ทางฝั่งไอ้ข้อมูลเชิงลึกตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไปเจาะศึกษาอะไรเท่าไหร่ แต่เวเลสเข้าไปต่อสู้กับทางมูหลาดเมื่อกี้นี่ก็เสียคิวไป เพราะว่าเพื่อนเขามาซ้อนทัน และ Dark Slayer เข้ามาตรงกลางอย่างนี้ฮะยังไงครับ รับมือได้อยู่ฮะ ย้อนนี่จ่าย skill ไม่พักเลย เรียกว่าฝั่งตรงข้ามนี้ไม่ทันอะไรยืนอยู่ดีๆก็หน้าแหกกันแล้วฮะ โอ้ยโดนไปอีกฮะแม่ แต่ผมเจออย่างนี้นะผมก็ปวดหัวหมดเอ้าแล้วดันพลาดท่าครับผมอิลูเมียมาอยู่คนเดียวอย่างนี้ และทีมสีแดงจะเข้ามาซ้อนทันไหมฮะโอ้ยเสียคิวกันละนาวเลยฮะจังหวะนี้ ยังไงครับ เซเนียลจะหนีทันไหมมูลาจะเข้ามาช่วยแต่ว่าก็ ยังไงฮะ โห wave creep ก็จะเข้า ดีนะเซเนียลหนีทัน ยังไงครับตรงนี้ มูลาจะกันได้ไหมฮะ เวลาวิวนี่ก็ปกป้อมแรงพอสมควรนะ แล้วมูลาดเข้ามาถอนลัมเบอร์ไปนิดนึงฮะ ให้กรอกเขาซกสถานหน่อย และดูเหมือนว่าข้างบนนี้ถ้าจะโดนดันมาแล้ว รูปเกมนี่เหมือนจะพลิกหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ย ลาวิวยิงแรงมากเลยฮะโอ้ยิงแป๊บเดียวนี่เซเนียลนี่เลือดหายไปครึ่งหนึ่งเลยฮะ นะครับตรงนี้เซเนียลจะกันได้หรือเปล่าหรือต้องยอมทิ้งฮะ และนาคอสก็ได้ทำการไดอิลูเมียเป็นที่เรียบร้อยฮะ ทีมไม่มี mage สำหรับกลางๆหรือว่าจะท้ายเกมอย่างนี้นี่อยู่ยากนะครับเนี่ย ขาดตัวโป๊กไป นาคอสแบบว่าได wave creep ก่อนฮะ ทางฝั่งข้างบนก็เซเนียลกับยอนไปยืนกันนะและดูเหมือนว่าทางฝั่งทีมสีน้ำเงินจะเอามังกรเพื่อหวังจะทุบป้อมนั่นเนี่ย และเรียบร้อยครับเวเลสแย่งมาได้ฮะ แต่ก็เกือบเจอเซเนียลกับยอนแย่งได้เหมือนกันนะเมื่อกี้นี้ แต่ว่าทางฝั่งเขา damage เยอะกว่าก็อัตราการได้มันก็5-2เนาะ แต่ตรงนี้ยังไงครับ ยังไงฮะเปิด fight กันอย่างนี้ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย ใครได้ใครเสียเอ้าเรียบร้อยฮะ เซเนียลคิวลาวิวไปครับผมนะคิวโรเลออนไปได้ด้วย และนาคอสก็ได้ยอนไปเหมือนกันฮะ นาคอสก็ได้มูลาดไปเหมือนกันฮะยังไงครับ ยังไงฮะ เอ้าทีมสีแดงเหลือกันอยู่แค่2เองเนี่ย ยังไงฮะอิลูเมีย โดนเวเลสไล่มาจะติดเลยฮะ แต่ว่าDark Slayer เข้ามานะ mage กันคนเดียวนะจำไม่ได้นะ นอกจากว่าจะเอา ไอตัวอะไรนะอิชาหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ ไอตัวที่มัน ulti มันจะเสกตุ๊กตาของมันใช้อะ ไอตัวนั้นนะคือ ถ้าเกิดว่ากัน Dark Slayer ตัวคนเดียวก็ได้อยู่มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด แต่ว่าการพลาดท่าทีเสียเมื่อกี้นี่ทำให้แบบว่า Dark Slayer นี่ทุบป้อมไม่ได้ถึง2ป้อมเลยเกมจะพลิกหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าเวเลสนี่ถ้าจะไปดันบนด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย จะกันกันได้ไหมเอ่ย แหมพลาดไฟเพียงครั้งเดียวนี่ ในการแข่งขันหมดระดับสูงด้วยเวลาเพียง10 กว่านาทีนี้ ก็ชี้ผลแพ้ชนะได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวว่าแต่การแข่งขันระดับสูงเนี่ยคือ หมวดทั่วไปหรือว่าแรงเนี่ยมันก็ ในเวลาอย่างนี้ก็ของมันเฟื่องฟูเนาะมันก็ตัดสินนี่เหมือนกันแล้วมีการเปิดไฟกันเล็กน้อยในเรื่องของred buff ตรงนี้นะ ยังไงครับเอ้า รอดไปเนี่ย เกือบไปฮะยอน และตรงนี้ครับผมนะ เบเลสนี่คิวคู่เลยฮะ ทั้งอิลูเมียทั้งมูลาด และตรงนี้ยังไงครับ ทางฝั่งสีแดงก็ได้ทางฝั่งของลาวิวเหมือนกันนะ และเบเลสไปอยู่ตรงนั้นนะผมนะเขาเห็นนะ ยังไงครับเนี่ย เรียบร้อยครับโดนยอนไปฮะ แหม ตอนนี้นี่คือ รูปเกมนี้ ผมก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะเหมือนกันนะทางฝั่งของสีน้ำเงินนะ เล่นขูดป้อมกลางไป2ป้อมแล้วก็ได้ป้อมบนไป1ป้อมล่างไป1นะฮะ เร็วจริงๆ แต่ลัมเบอร์จะรู้ไหมครับว่าเซเนียลเขาดักเป็น map อยู่ เป็นวอร์ด ทางฝั่งสีน้ำเงินเขาส่องเห็นแล้วนะว่าป่าอยู่ฝั่งทางนี้นะ เซเนียลก็ค่อยดัน wave creep ไปฮะ แต่ตรงนี้ครับผม มูลาดก็ออกมาได้เล็กน้อยฮะ ไล่ wave creep ไปก่อน ตรงนี้เหมือนจะมี การแข่งแย่ง Dark Slayer กันอย่างแน่นอนครับกับ Dark Slayer ร่างสุดท้าย อาจจะชี้ผลแพ้ชนะให้กับ ทางฝั่งของทีมสีน้ำเงินหรือแดงได้เลยฮะและจังหวะนี้ครับนาคอสเข้าไปได้อีลูเมียได้อีกแล้วฮะ เมดล่วงมาแบบนี้ Dark Slayer ตกเป็นทางฝั่งของทีมสีน้ำเงินหรือเปล่าแล้วนาคอสเดินเข้าไปเปิด Dark Slayer แล้วยังไงครับ ฝั่งทางสีแดงก็เดินมาแล้วนะ จะได้หรือเปล่าฮะเดินมาแล้วทันไหมเอ่ย ulti ทันไหมเอ่ย ไม่ทันนะ แล้วเข้าไปอย่างนี้ผมได้1 kill เหมือนกันตัวเองก็เสียชีพไปเหมือนกันนะ แต่อย่าลืมครับว่าเมียดโดนได้ไปแล้วทางยอนก็โดนวีเล็กกำจัดไปแล้วด้วย ดูเหมือนว่าเกมถ้าจะพลิกนะครับเนี่ย โอ้ทางฝั่งสีแดงนี่คือแบบว่า ทำเกมดีรูปเกมมาดีพอสมควรเลยนะตอนแรกเกม ดูเหมือนว่าตอนนี้เกมน่าจะพลิกแล้วฮะ ลาวิว เคลียร์ทางนำมังกร ของ Dark Slayer มาแล้ว แล้วก็กำลังประชิดบ้านในไม่ช้า อุ้ยนาคอสโดน ulti เข้าไปครับแต่มีตายเกิดครับผมนะยังไม่ตายจริงๆนะ แค่ลงไปนอนพักผ่อนเฉยๆนะเมื่อกี้ ยังไงครับ Dark Slayer ประชิดบ้านทางฝั่งสีแดงจะปราชัยหรือเปล่าฮะ แม่ เสียรูปเกมไปเพียงนิดเดียวนี่ สีแดงนี่หนักข้อเหมือนกันนะ คือป้อมในเขานี่คือตรงป้อมกลางนี่เสียเลือดไปสักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ แต่ว่าทางฝั่งของสีน้ำเงินนี่ดัน wave creep มาทีเดียวนี่ โอ้ยได้ป้อมในถึง2กันเลยทีเดียวนะ แล้วยังไงครับตรงนี้ ทางฝั่งสีแดงจะพลิกยังไงฮะ และ jungle เข้าไปได้อย่างนี้ครับผมนะยังไงฮะ ได้ไหมเอ่ย ได้ฮะ ยังไงครับเนี่ย พลิกเกมหรือเปล่า เอ้าแล้วทางฝั่งสีน้ำเงินตายเกลี้ยงเลยฮะ ยังไงครับตกลงชัยชนะครั้งนี้จะเป็นของใครครับเนี่ยระหว่างทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงิน แต่ดูจากระยะของคลิปแล้วน่าจะบอกเหตุการณ์ได้นะครับว่าใครคือผู้ชนะ กอไปเลยฮะคูณ2และการไฟหน้าบ้านครั้งนี้จะเป็นผลหรือไม่มาดูกันครับ ชัยชนะจะเป็นของใครฮะ โดยการเกิดไม่ครบอย่างนี้ jungle เข้าไปได้ฮะเพราะว่า ulti มาแล้วก็เข้าไปได้ยันบ้าน และซีเนียลกระโดดลงมา ชาร์จ HP ให้ฮะยังไงครับผมเรียบร้อยฮะ แม่ ชัยชนะครั้งนี้ตกบนทางฝั่งของทีมสีแดงนะถึงแม้ว่าจะเสียรูปเกมไป เล็กน้อยนะครับทำให้โดนได้ไป2ป้อมแต่ว่าทางฝั่งทีมสีแดงเนี่ยสวนมาทีเดียวได้ป้อมกลางทีเดียวแล้วก็เข้ามาได้บ้าน จบเลยฮะ และนี่คือการแข่งขันจากผู้เล่นระดับสูงฮะเป็นบทเรียนที่ดีเลยทีเดียว และนี่คือสกอร์นะ ของทั้งสองฝ่าย และนี่คือไอเทมที่ออกนะครับ และนี่คือผลรวมของรายละเอียดนะ โอเคครับผมนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันของเราผู้เล่นระดับสูงเขานะ สำหรับผมนะผม ขอวิเคราะห์ในมุมของผมเลยนะคือ อาจจะเป็นที่ว่า mage ของทางฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่ติด meta หรือเปล่าเพราะว่าผมดูเท่าๆที่ดูนี่โลไลออนนี่ก็ดูไม่เท่าไหร่เลยนะ อันนี้คือในความคิดเห็นของผมนะใครที่แบบรู้รายละเอียดหรือแบบว่ามีเทคนิคอะไร หรือว่าเห็นเทคนิคอะไรในการแข่งขันครั้งนี้ก็ บอกผมได้นะสามารถเม้นมาพูดคุยกันได้เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีนะครับกับการแข่งขันของเราผู้เล่นระดับสูงในครั้งนี้ งั้นก็ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามละ